การสวดคาถาต่างๆต่อจากการทำวัดเช้าเย็นด้วยความมุ่งมั่นว่า ต้องท่องเพราะคิดว่าดีจำเป็นหรือไม่ หลักการคือการสาธยายเนี่ยมันเข้าถึงวิมุตติได้ แต่ปัญหาคือไอ้ที่เรานั่งท่องอยู่เนี่ย มันเป็นคำแต่งใหม่ มันนิดเดียวแค่นั้นแหละ โละของเก่าออกแล้วก็เอาของใหม่ที่ถูกต้องไปเอาพุทธวจนะไป หลักฐานเราก็มีให้ตรวจอยู่แล้วว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่ นั้นจริงๆมนต์ต่างๆที่เรานั่งสวดมาเนี่ยปาหุงชินนะบัญชรคาถาเงินล้านยอดพระกันอะไร พวกนี้คำแต่งใหม่ทั้งนั้นเลย ใน เดรัจฉานวิชานี้จะรวมไว้ให้ว่า คาถาอะไรแต่งเมื่อไหร่ อย่างพาหุงเนี่ยแต่งเมื่อไหร่ พาหุงนี่ถูกแต่งเมื่อสมัยพระบรมไตรโลกนาถประพันธ์ในราวปีพศสองพันหก นั้นในนี้จะมีอธิบายไว้หมดอยู่ในคัมภีร์อะไรอะไร อย่างชินบัญชรเนี่ยถามว่าใครแต่ง ประวัติศาสตร์ไปอยู่ที่ประเทศพม่าอยู่ใน พุทธนว นวมวินิจฉัยในวินยสมูหวินิจฉัยเล่มสองหน้าห้าร้อยห้าถึงเก้า มันมีมาต้องนานแล้วก่อนสมเด็จโตอะไรอีกที่เราบอกโอ้สมเด็จโตแต่งไม่ใช่มาก่อนนั้นอีก เนี่ยเพราะเราไม่เคยหาข้อมูลไงอันนี้ก็เลยไปเสาะแสะหาข้อมูลไอ้ที่มันแต่งใหม่มา แล้วเอาหลักฐานมาให้พวกเราดู ว่าคำพวกคำต่างๆเนี่ยนะ คาถาอภยปริตนี่ก็คำแต่งใหม่ นะปริตต่างๆเนี่ยโพชฌงคปริตชัยปริตบทสวดอุทิศบุญกุศล อืมเยอะเลย การกรวดน้ำถูกแต่งเมื่อไหร่ นะอานิสงส์การสร้างพระพุทธรูปถูกแต่งขึ้นเมื่อไหร่เทศมหาชาติถูกแต่งขึ้นเมื่อไหร่ในนี้มีบอกให้หมดเลยลองไปศึกษากัน เพราะฉะนั้นยัง ยังทำวัดเช้าเย็นเนี่ยที่โยมบางคนอาจจะเคยสวดอาตมาก็เคยสวดมานาน เคยสวดไหมกายเยนะวาจายะวเจตสาวาโดยกายก็ดีวาจาก็ดีเคยไหม เคยใช่ไหม เนี่ยแต่งใหม่ ข้าพเจ้าเป็นทาสของผู้เจ้าผู้เจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าเคยไหม เคย ผู้เจ้าไม่เคยบอกว่าพวกเราเป็นทาสพระองค์นะ ผู้เจ้าบอกพวกเราเนี่ยเป็นบุตรเป็นโอรสอันเกิดจากพระโอษฐ์ของพระองค์โอ้โหให้เกียรติเรามากนะ ให้เกียรติพวกเราเนี่ยเป็นบุตรเป็นโอรสอันเกิดจากปากของตถาคตปากผู้เจ้าเนี่ยพูดอนุสาสนีปฏิหารพวกเราเนี่ยรับฟังแล้วมีศรัทธาไม่หวั่นไหวแล้วเนี่ยชื่อว่าเป็นบุตรเป็นโอรส ยมไปดูพระสูตรนี้ตรัสกวาเสฏฐะ อันหนึ่งศรัทธาของผู้ใดแลตั้งมั่นในตถาคตฝังลงรากแล้ว ดำรงอยู่ได้มั่นคงอันสมณะหรือพราหมณ์เทวดามารพรหม หรือใครๆในโลกก็ตามไม่ชักนำไปทางอื่นได้ ผู้นั้นควรที่จะกล่าวอย่างนี้ว่า เราเป็นบุตรเป็นโอรสเกิดจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเกิดโดยธรรมเนรมิตโดยธรรมเป็นทายาทโดยธรรมเห็นไหม นี่เป็นอย่างนี้ ดังนั้นพระองค์ไม่เคยบอกสักครั้งเดียวในชีวิตว่าเราเป็นทาสพระพุทธเจ้านะ เนี่ยแต่งแบบยกพระเจ้าสูงเกินกฎเราซะต่ำเลยเราก็งงอาตมาก็สวดมานานนะเนี่ย เราก็งงเหมือนกันนะว่าเป็นทาสพระเจ้านะทาสก็ทาสนะ อืม <laughs> ก็ยอมมาตลอดนะเออแต่พอมารู้ว่าไม่ใช่คำที่พระเจ้าบัญญัติคำแต่งใหม่ก็ทิ้งเลย เลิกไม่สวดแล้วสวดคำตถาคตดีกว่า ไม่รู้จะไปสวดตามที่คนในกในขอแต่งขึ้นมาทำไมไม่ใช่ศาสดาเรา สวดคำศาสดาเราดีกว่าอย่างเงี้ยไม่เสียเวลาจะเสียเวลาทั้งทีแหมไปสวดคำที่ในกในขอแต่ง แล้วถ้าโยมรู้ว่าใครแต่งบทต่างๆเหล่านี้ โยมก็จะละง่ายเลยฆราวาสเราเนี่ยแต่งเยอะ พระลงนั้นรูปนั้นรูปนี้แต่งบ้าง มีหนังสือบางหนังสือเขาจะบอกแหละบทสวดเนี้ยใครแต่งบทสวดเนี้ยใครแต่งถ้าใครไปหาเดี๋ยวจะเจอเองก็จะบอกเอาไว้ นั่นเรื่องสาธยายธรรมอย่างนี้นะ คนเราเป็นพระราชาก็เพราะกรรมเป็นพราหมณ์ก็เพราะกรรมเป็นข้าราชการก็เพราะกรรมเป็นชาวนาก็เพราะกรรมเป็นนักบวชก็เพราะกรรมดังนั้นกรรมของเราเองที่เราสร้างมาทำผลให้เราเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ใครบันดาลเรานี่แหละทำตัวเราเอง
นับเป็นบุญอย่างยิ่งของพวกเรา ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา แม้ไม่มีโอกาสพบองค์พระศาสดา แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า